รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lung Play Game Channel ครับ ผมลุงใหม่แล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับผม ครับก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่า Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นเกมที่มี Life Path ให้เราเลือกตอนเริ่มเกมเนี่ยสาม Life Path นะฮะ ซึ่งแต่ละ path เนี่ยเราก็บรรจงสรรสร้างตัวละครกันอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Nomad Street Kid หรือจะเป็นเอ่อ corporate corporate อ่า ซึ่งสามทางเนี่ยเราก็นะ เข้าใจว่าน่า ถ้าเราอินกับตัวเนื้อเรื่อง เราก็น่าจะเข้าใจว่าสามเส้นทางชีวิตเนี่ยน่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน อันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะ อันนี้ตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาเล่นรอบสองเนี่ย ผมเล่นเป็นสายของ corporate นะฮะ ก็น่าจะเป็นสาวออฟฟิศแต่งตัวเป็นสาวออฟฟิศแต่ด้วยเนื่องจากว่าเกมเนี่ยมีอุปกรณ์การแต่งตัวให้ค่อนข้างหลากหลาย บางทีค่าพลังที่เยอะที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในชุดที่คุณเห็นว่าสวยที่สุดก็ได้ มันเลยทำให้การแต่งตัวบางทีนั้นออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ค่อนข้างแปลกน่าดู แต่จริงๆเนี่ยในใจผมลึกๆแล้ว เออ บางทีเราเลือกเล่นตัวละครที่เป็น corporate เนี่ย เราก็อยากได้เป็นชุดชุดสูทชุดสาวออฟฟิศหรือชุดทำงานเนี่ย แต่อันเนี้ยทั้งตัวจริงๆก็มีแค่กระโปรงแต่รองเท้าที่พอก้อมแก้มไปในทิศทางเดียวกันได้ วันนี้นะฮะผมก็เลยจะมาทำคลิปหาชุดสาวออฟฟิศ Legendary ให้กับตัวละครนี้เพื่อที่จะได้ค่อนข้างอิงไปกับ life path ทำให้บางทีในการเล่นของเราเนี่ยอาจจะอินขึ้น อ่ะเดี๋ยวยังไงอาจจะมีชุดเซตก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปคลิปที่แล้วก็คือชุดของ Netrunner อ่ะใครที่เล่นไปทางสาย Netrunner ก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ฮะ ส่วนคลิปนี้ผมจะเอาชุดมาในทางแนวชุดของ Corporate แล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครที่ต้องการจะทำชุด Netrunner นะฮะ แล้วรบกวนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปนี้ ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปจากทาง Channel ผมคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลย จุดแรกนะครับที่เราจะไป เราจะ วาร์ปมาจุดนี้แล้วกัน เพื่อที่จะไปหาชุดชิ้นแรกของเรานะฮะ ที่เป็นแนว corporate นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปมาที่จุดนี้นะฮะ โอเค เรามีอยู่ตรงจุดวาร์ปพอดี เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปเลย จุดแรก ขอวาร์ปมาตรงตำแหน่งนี้ครับ ก็พอเรามาถึงตำแหน่งนี้ ผมขอเซตตำแหน่งที่เราจะไปเป็นตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เรียกมอเตอร์ไซค์มามาแล้วครับ Uber ของเรามาแล้ว โอ้จอดกลางถนนเลยฮาวมาก โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปตำแหน่งนั้นกันครับ อาจจะค่อนข้างดูไกลนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะเร่งไว้ในคลิปแล้วกัน เพราะว่าตัวละครนี้ผมยังเลเวลไม่สูง อาจจะยังเปิด map ได้ไม่กว้างพอนะฮะ โอเคครับ จุดแรกเรามาถึงแล้วฮะ จุดสังเกตตรงนี้ก็คือเป็นป้ายไฟนะครับ ที่เขียนว่า Barely Legal นะครับ Barely Illegal อ่ะโอเค แล้วเราก็เข้าไปตรงพื้นที่ได้เลยครับ ก็สังเกตง่ายๆฮะ จะมีรถที่โดนเผาอยู่นะฮะ เหมือนกับจะมีการต่อสู้กันระหว่างคนของแก๊งเมลสตอมอูปืน drop ด้วยเก็บไว้ก่อน โอ้ตังด้วย เอาเอาเอาหมด แล้วก็จะมีเป็นคนที่โดนมีด machete ปักอยู่นะฮะ ก็จะมีเป็นชุดสูทครับ blazer ของ corporate พร้อมติดตั้งเย็บผ้ากันกระสุนไว้ โอเค แล้วก็เก็บขึ้นมาเลยชิ้นแรกเราได้แล้วนะครับ โอ้ มีปืนฟ้าตกอีกหนึ่งกระบอก โอเค ชิ้นแรกเราได้แล้ว ขอใส่เลยแล้วกันชุดสูทน่าจะเป็นชุดคลุม โอ้โห เป็นค่า status ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวฮะ อ่ะ อันนี้สูงกว่า แต่อันเนี้ยมีสล็อต ก็ต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าชุดสล็อตเนี่ยมันดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถอัพอัพ mod ลงไปในชุดได้เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับชุดนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นด้วยเพราะเลเวลผมมายังน้อยอยู่ การที่แบบมาเก็บชุดตอนเนี้ยค่าพลังเลยดูยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะฮะ ถ้าใครที่เล่นถึงเลเวลห้าสิบแล้วค่อยมาเก็บเนี่ย ผมว่าจะได้ตัวเลขที่ค่อนข้างออกมาดีกว่าอันนี้เยอะครับ มาอันนี้ขอใส่ไปก่อน เฮ้ย เข้าแก๊ปเข้าแก๊ป ดูมีความเป็นสาวออฟฟิศขึ้นมาเลย ดูเป็นแบบ อืมทำงานทำการดีอ่ะเออเพียงแค่ใส่ชุดใส่เสื้อสูททับลงไปนี่ ดูดีขึ้นเป็นกอง โอเค ต่อไปชิ้นที่สองครับ เปิดแผนที่ขึ้นมาครับ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองจะอยู่ใกล้ๆกับชิ้นแรกเลยครับ ซึ่งเราจะ mark ตำแหน่งไว้ที่ ไว้ที่ไว้ที่ไว้ที่ ช่วง หัวมุมตรงนี้ครับ ใกล้ๆเลยเราขับรถไปได้เลย แป๊บเดียวน่าจะถึงโอ้ของเต็มฮะเดี๋ยวขอเคลียร์ของกัน โอเคครับ ไปจุดที่สองกันต่อเลย จุดที่สองครับพอเรามาถึงตรงหัวโค้งตรงนี้แล้วครับให้เรา ขับรถเข้ามา ตรงนี้เลยนะฮะ จะมีทางให้รถเข้าไปอยู่นะครับ โอเคเข้าไปสำรวจ ทำไมเดินช้าๆผมก็ไม่ได้ย่ออยู่นะ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น โอเคเดี๋ยวเกมบักๆหน่อยอ่ะ นี่ครับจุดที่สองก็เหมือนเดิมฮะเหมือนมีการต่อสู้กันระหว่าง ใช้คำว่าคนงานแล้วกันเนาะ อ่ะมีการต่อสู้ระหว่างคนงานกับคนของ corporate ฮะ รอบนี้ก็จะมีโอ้เป็นไซลินเดอร์ฮะ drop อยู่ แล้วก็ อาวุธต่างๆนานา แล้วสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งชิ้นก็คือกางเกงครับอันนี้ เราก็ลองใส่ดูครับ เปิดในช่องเก็บของ อ่ะเปลี่ยนละ เปลี่ยนมาใส่กางเกงครับกางเกงนี่ค่าป้องกันเยอะกว่า ที่ผมมีนะ แล้วก็มีสล็อตอีกสองช่องให้ด้วยนะฮะ ก็ลองใส่ดู ปั๊บ อืมโอเคเลยตอนนี้เหมือน พี อาร์ ร้านเหล้าแล้ว นะฮะ หรือเปล่า พี อาร์ ร้านเหล้าแต่งชุดนี้หรือเปล่าแต่ดูสวยฮะดูสวยเหมือน เป็นบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์สาวอะไรอย่างนี้ในตามโรงแรมฮะสวยอยู่สวยอยู่ แล้วมีลวดลายของชุดที่แขนด้วย ทำออกมาได้ ค่อนข้างสวยเลย happy ครับ happy ชุดเริ่มดูดีขึ้น นะฮะ ต่อไปนะฮะชิ้นที่ ชิ้นต่อไปชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สามเราจะไปที่ตรงไหนเอ่ย เอ่อเดี๋ยวขอวาร์ปมาตรงตำแหน่งนี้ละกันนะฮะอาราสกะทาวเวอร์นะครับ น่าจะใกล้สุดละโอเค ก็ เดี๋ยววาร์ปไปเลย โอ้ เจอที่วาร์ปอันใหม่ตรงนี้ใกล้ๆกว่าพอดีเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปเลย ถนนออฟซอนะครับที่เราเจอเพิ่มโอเคแล้วเราจะวาร์ปมาที่ อาราสกะทาวเวอร์ครับ แล้วเราก็เรียกมอเตอร์ไซค์มาฮะ จุดต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือ ปลายสะพานตรงนี้ครับ โอเคเราขับไปกันเลย โอเค ให้เราจอดรถอยู่ตรง นี่นะครับทางลงใต้สะพานฮะ เดี๋ยวลงไปเลยเราก็ เดินตามบันไดลงมาครับแล้วก็จะเจอทางเข้าตรงนี้ฮะ ก็สามารถ กระโดดปีนเข้าไปได้นะฮะ นี่ครับเราจะเจอเสื้อด้านในครับเสื้อเชิ้ตมีเดียนาวูโนวีฟกันความร้อน ระดับ Legendary แล้วนะฮะ ซึ่งเกาะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีสล็อตให้อีกสองช่องด้วย ก็ทำการเก็บมาซะ อ้าว โอ้ เลเวลสามสิบอ๋อนี่ถ้าเลเวลสามสิบมาเก็บนี่ ก็จะใส่ครบชุดได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ยังใส่ไม่ได้ครับเลเวลยังไม่ถึง ใส่ตัวในไปก็ไม่เห็นอยู่ดี ชุดปิดมิดชิดมาก โอเคใส่ตัวนี้แทนไปก่อนละกันเดี๋ยวตัวนี้เลเวลถึงค่อยว่ากันครับค่าพลังสูงมากมีสล็อตให้ด้วย ก็ตอนนี้ออกมาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราได้หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วนะฮะ ต่อไป ก็ กลับออกมาครับ เราจะไปจุดที่สี่กันต่อเลย จุดที่สี่ จุดที่สี่เราจะไปกันที่ ตรงนี้ครับ ลาสปาลาบัสโมเทลนะฮะ โอเค ไปกันเลย หาที่วาร์ปต่อครับ โอเคถึงแล้วเราก็ทำการวาร์ปไปเลยครับ เรียกรถเรามาครับทีนี้ จากจุดนี้นะครับ ตำแหน่งที่เราจะไปต่อไปก็จะเป็น ผมขอมาร์กตำแหน่งไว้แถวๆนี้แล้วกัน นะฮะถ้าซูมเข้าไปดูจะเห็นจุดสีแดงๆตรงนี้อันหนึ่งนะฮะที่กลางถนนซึ่งจากตรงตำแหน่งที่วาร์ปก็ ใกล้ๆครับ ขอโทษทีจากจุดที่เราตั้งไว้ตรงเมื่อกี้ฮะ จุดจริงๆเราจะอยู่ตรงนี้ฮะให้สังเกตทางครับว่าจะมี เจ้าหน้าที่ของ เอ่อ นี่ครับ มิลิเทค จอดรถอยู่ฮะให้เราขับอ้อมมาข้างหลังฮะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเราจะเห็นจุดที่ยานตกฮะ ตรงนี้ก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งให้เก็บครับ นี่ครับเป็นแว่นบริษัทแก้วไฮบริด ก็คือแว่น corporate ไฮบริดนะฮะ แล้วก็เป็นโค้ดยาวแถมให้ด้วยเองตัว ไว้ใส่เล่นละหรอ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาใส่ ดูนะฮะ สังเกตได้ว่า เห็นอะไรไหมฮะมันมีสล็อตมาให้เราสอง สองช่องพร้อมกับค่า Defense ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ ในจุดนี้นี่เราสามารถไปเปลี่ยน mod ให้มันเป็นอย่างอื่นได้โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้นะ โอ้โหใส่ปุ๊บดูดีทันทีเลย ลองเปลี่ยนหมวกหน่อยไหม อ่าใส่อย่างนี้ก็ได้อยู่ หรือจะทำเป็นทรงอย่างนี้ก็ยังดูโอเคนะ แต่เอาจริงๆนี่ผมว่าตอนนี้หมวกถอดออกดีกว่า อืมนี่เลยแนวออกแนว Made in Black ครับ โอเคตอนนี้เท่ากันแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว เท่ากับเราได้ทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วครับ โอเค ครับสำหรับชิ้นต่อไปนะครับให้เราวาร์ปมาที่จุดนี้ฮะท่าอากาศยานภูมิภาคนะครับ ก็จะอยู่ ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น สนามบินเก่า อือฮึ มาถึงก็ เราก็เข้าไปเลย บุกบุก ให้เรามาที่ หอคอยตรงนี้ครับ ก็ ขึ้นไป ข้างบนนะฮะ นี่ครับ ที่ตำแหน่งนี้ เราจะเจอ ศพอยู่ด้านบนฮะแล้วก็มีกระเป๋าตกอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นหมวกครับผม เขียนว่าเป็นหมวกเบสบอลจริงๆก็คือหมวกของ company เนี่ยนะฮะ ไอ้ corporate corporate นี่ครับ มานักสืบ มาด เอ็ม ไอ บี อารมณ์ประมาณนั้นเลย อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ของชิ้นต่อไปกันเลยครับ โอเคว่าไปกันเลย ที่ถนนซานอามาโลนะฮะ เมื่อเราว้ามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับให้เรามาตำแหน่งไว้ที่ตรงนี้ฮะ เข้าไปกันเลย อ้าว เอเอ ไม่มีครับ คือณตำแหน่งตรงเนี้ย จริงๆถ้าใครที่เล่นผ่าน quest ที่ไปเจอกับ นักสืบ River Ward แล้ว ตรงนี้ จะมี รถ ที่ไฟลุกอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแทนละกันแล้วมันจะได้ item ที่เป็นรองเท้า Legendary อีก หนึ่งชิ้น แต่ทีเนี้ยที่ผมไม่สามารถเล่นให้อีเวนต์ตรงนี้มันขึ้นได้ เพราะว่า quest ที่ไปเจอกับ River Ward ของผมอะตอนเนี้ย bug อยู่ เวลาขับรถเข้ามาใกล้ๆแล้วจะมีอาการหลุดเกมเหมือนกับของวาคาโกะ ก็เลย ไม่มีอีเวนต์ตรงนี้ขึ้นให้ผมทำคลิปให้ดูนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว ผมจะพาไปเก็บของอีกที่หนึ่งชดเชยแล้วกัน เป็นรองเท้าเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปที่วาร์ปกันเลยครับก็จากตรงนี้ไปนะฮะ เราจะมาตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เราจะมาที่หน้าตึกนะฮะ หน้า หน้าห้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เขียนว่า Seven Hell นะฮะ นรกชั้นที่เจ็ดนะฮะ นรกขุมที่เจ็ด แต่เป้าหมายของเราไม่ได้อยู่ที่ตึกครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่ด้านหลังนี้ครับ จะเป็นสถานที่ก่อสร้างครับ <coughs> ด้านหลังก็จะมีศพนอนอยู่นะฮะ ก็นี่ครับ จะได้เสื้อเชิ้ตของ Corporate นะครับ ที่เป็น Legendary อีกหนึ่งตัว กับรองเท้า ข้อแนะนำนะฮะ ณ จุดเนี้ย เราสามารถโหลดเซฟ แล้วก็สุ่มให้มันได้เป็นของม่วงได้นะฮะ ของม่วงหรือของ Legendary แต่ก็โหลดหลายรอบหน่อย แต่จริงๆผมถามผมนะ เป็นแค่ม่วงก็โอเคแล้ว ผมเคยมารอบหนึ่งแล้วได้เป็นม่วง แต่รอบนี้ได้เป็นเขียว ก็อันนี้ผมแค่แนะนำสถานที่แล้วกัน ส่วนใครที่ต้องการเป็นม่วงก็ลองเซฟแล้วก็ลองโหลดดูนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองเอามาใส่เข้าชุดให้ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้ดูดีกว่าชุดที่ใส่ตอนต้นคลิปเอามากๆ เนี่ยแหละ มันอารมณ์แบบเออ ชุด corporate เนาะ เออ คนทำงานบริษัทอะไรอย่างนี้ อ่ะ ต้องแต่งตัวดูเป็นทางการเนี่ย มันถึงจะอินกับ life path ที่เรา เลือกมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแต่งตัวเลือกตัวละครต่างๆนานาเนี่ยเออมันควรจะไปในทิศทางเดียวกันกับ life path ที่เราเลือกตั้งแต่แรก ไม่งั้นมันจะมีความรู้สึกขัดใจมากด้วยบทสนทนาที่มีใน ในเกมบางครั้งก็จะมีให้เราตอบคำถามแบบเป็น corporate ซึ่งบางครั้งก็จะทำให้เราผ่านอีเวนต์ หรือ quest ได้ง่ายขึ้นมันมีผลนะจริงๆ อืมเนี่ยเห็นไหมพอเป็นชุดเนี้ยมันก็รู้สึกเออเฮ้ยมันเข้าอ่ะ เนี่ยพอลองใส่เป็นกระโปรงดูมันก็เฮ้ย ก็ยังโอเคหรือจะใส่อ่ะเนี่ยกระโปรงออฟฟิศแบบ เรียกทีฟ อ่ะมันก็ยังดูดี นะครับ เอาจริงๆเวลาเล่นจริงอ่ะ ต้องสวยไว้ก่อนแหละค่าพลังนี้ผมมองเป็นอันดับท้ายๆเลยนะถ้ามันยัง ไม่โดนยิงทีเดียวตายก็ยังถือว่าโอเคนะมันก็ยังพอใส่ได้ ในระดับในระดับหนึ่งเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ค่อนข้างสวยเลย นะครับ เนี่ยลองโพสท่าถ่ายรูปก็ยังแบบอืม ออกมาค่อนข้างโอเค อย่างน้อย เดี๋ยวลอง โพสท่า action ดูหน่อย อ่ะเนี่ยฮะ บาง บางทีเนี่ยถ้าสมมติเรา ถ้ามัน ชุดที่เราใส่มันโอเคมัน ทำให้เราอินกับ life path ที่เราเลือกมันก็จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันค่อนข้างแบบเอออินกว่าเดิม ไม่ใช่แบบเฮ้ย เราเลือกเป็น corporate นะแต่ชุดเกราะที่แบบมีค่าพลังเยอะๆออกมานี่แบบเฮ้ย what ออกมาแต่งตัวเหมือนแบบอะไรอะสกอยภูทร หยิบนู่นหยิบนี่มาแบบมันไม่เข้ากันเลยมันไปคนละทิศคนละทางถ้าอย่างเงี้ยโอเคเรายังโฟกัสได้แบบเฮ้ยนี่เราเลือกเป็น corporate นะ ไลฟ์สไตล์ของตัวละครเรามันควรที่จะเป็นแบบเออ เป็นชุดคนทำงานเป็นแบบเออคนทำงานบริษัทได้อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบเฮ้ย ทำให้เราอินกับเกมมากยิ่งขึ้นนะฮะ ยังไงก็ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ผมคงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าฮะ เพราะรู้สึกเราออกนอกเรื่อง กันมานิดนึงละโอเคยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ